เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับเป็นบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีพร้อมอยู่พื้นที่เยอะครับราคาสุดคุ้มเลยทีเดียว พื้นที่เยอะมากรอบๆก็เป็นทุ่งนาครับบ้านสวนกลางทุ่งแต่ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ดินดีน้ำดีมีแหล่งน้ำให้ด้วย ทำไร่ทำนาทำสวน เงียบสงบครับเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจอยู่อาศัยไม่แออัดไม่วุ่นวาย ติดถนนคอนกรีตนะครับเดินทางสะดวกไม่เปลี่ยวไม่กันดาร สุดคุ้มครับมีพื้นที่ทำสวนและก็ทำนาด้วยตัวบ้านก็สภาพดี ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ที่ทำสวนทำไร่ไฟฟ้าประปาพร้อมเดินทางเข้าออกสะดวกมีผลไม้หลากหลายชนิดเลย มีลูกท้อนะครับที่เห็นนี่เป็นลูกท้อมีกล้วยมีพื้นที่ทำนาวางระบบน้ำให้เรียบร้อย เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนนะครับโฉนดครุฑแดง พื้นที่8ไร่55 ตารางวาในราคาเพียง3,300,000 เท่านั้นเอง ก็ตกไร่ละไม่กี่แสนครับ8ไร่3,300,000นะครับตกไร่ละไม่กี่แสน ดินดีน้ำดีครับไฟฟ้าประปาสะดวกเดินทางสะดวกสบาย ไม่เปลี่ยวแปลงนี้อยู่บ้านโป่งราชบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ